สวัสดีครับ ก็มาอยู่ที่ช่องเดิมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น part ที่สามนะ หลังจาก เอ่อมีปัญหากันนะครับ ก็คือ เอ่อขั้นตอนการติดตั้ง gpedit เนี่ย บางคนยังทำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดตรงนั้นกันนะครับ ว่าตั้งแต่ดาวน์โหลดจากไฟล์ที่ผมให้ไปเนี่ย แล้วเอาไปทำอะไรยังไงต่อนะครับ ก็เป็นคลิปนี้นะครับ ดูเปิดคลิป เปิดคลิปเองแล้วฮะ เอ่อ เราก็กดตรงนี้ลงมานะครับ ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้จะเป็นลิงก์นี้นะครับ อ่า ก็คลิกเข้าไปคลิกซ้ายนะครับ มันจะเด้งมาอีกแท็บหนึ่งนะครับ อ่า อ่าจะจะขึ้นหน้านี้มาใช่ไหมครับ ขึ้นหน้านี้มานะ ก็กดดาวน์โหลดไปเลย อ่าโอเค รอโหลดแป๊บเดียวนะครับ มันไฟล์เล็กมาก อ่า เราจะได้ไฟล์อย่างนี้มานะครับ จะได้ชื่อตามนี้มาเลยนะครับ ตามที่ที่ผมอัปโหลดไว้นะครับ ให้เลือกที่ติดตั้งนะครับ เอ่อ แล้วแต่เราเลยนะครับ สมมติว่าเลือกเป็น เดสก์ท็อปเหมือนตามคลิปแรกที่สอนไปนะครับ โอเค อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะ เนี่ยผมจะมีอยู่แล้ว เป็นไฟล์เดียวกันนะครับ ไฟล์เดียวกันเลย ชื่อเหมือนกันนะ ก็เซฟไปนะครับ โอเค นี่ผมมีอยู่แล้วนะ ผมก็โหลดทับไป แล้วไปดูที่เดสก์ท็อปกัน มาดูที่เดสก์ท็อปเราจะได้ไฟล์ที่เราโหลดมาคือไฟล์นี้นะครับ ชื่อตามนี้เลย เราไม่ต้องทำอะไรกับไฟล์นี้แล้ว เราไม่ต้องเปลี่ยนชื่อ เพราะว่าชื่อกับเอ่อสคริปต์เนี่ยผมใส่เข้าไปทำเป็นไฟล์ไฟล์นี้ไว้แล้วนะครับ ก็แค่ดาวน์โหลดมา แล้วทำการเอ่อติดตั้งไปเลยนะครับ ก็คือคลิกขวา run administrator ไป ถ้าใครขึ้นนี้ก็กด more info นะครับ กด more info ถ้าใครขึ้นอย่างนี้มานะครับ กด run anyway ไปเลยนะครับ กดไป อ่า แล้วรอนะครับ รอ อ่า พอได้เป็นไฟล์อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเขียนตรงนี้ว่า installation complete นะครับ ถ้าขึ้น installation complete เนี่ย คือเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จขั้นตอนนั้นแล้ว แล้วมันก็บอกว่ากดปุ่มอะไรก็ได้นะครับ เพื่อทำงานต่อ เราจะกดปุ่มอะไรก็ตามเนี่ย มันจะหายไปนะครับ กดปุ่มบนคีย์บอร์ด กด space bar ก็ได้นะครับ ผมกด space bar นะ ชึบ อ่า มันจะเด้งหายไป อันนี้คือเราสามารถไปตั้งค่าตามขั้นตอนเอ่อที่ผมได้ทำในคลิปแรกได้แล้วนะครับ ก็คือพิมพ์ gpedit mcs นะครับเอ้ย msc นะครับ Microsoft Config ชึบ นี่ครับ ก็จะขึ้นหน้าตามตามวิดีโอแล้วนะครับ part ที่หนึ่งเราก็ไปตั้งค่าตามที่ผมบอกเลยครับ โอเค ก็เท่านี้แหละนะครับ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เอาไว้สำหรับใครที่ติดปัญหาในการติดตั้ง gpedit นะครับผม ก็วันนี้มาลงรายละเอียดตรงนี้ให้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เอาไว้แค่นี้แล้วกันสาม part ผมว่าน่าจะครบแล้ว โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ติดตามกันว่าคลิปผมมีอะไรใหม่ๆ เข้ามานะครับ กดกระดิ่งด้วย โอเคครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ